ครับ สวัสดีครับ สวัสดีกับแฟนเพจ ทุกท่านนะครับ วันนี้ผม แอดมินเพจ Golf Autotrade นะครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เรามีโปรแกรมหนึ่งที่จะนำมาให้กับ ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ผมได้ออกแบบมาสักระยะหนึ่งแล้ว แล้วก็มีการพัฒนามานะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ออกมาเผยแพร่อะไรเท่าไหร่ นะครับ ก็คือเป็น correlation all นะครับ แต่งวดนี้ก็คือการนำ นะครับ Deep Learning เข้ามาช่วยในบางส่วน แต่ว่าไม่ได้เอามาช่วยในทั้งหมดนะครับ แล้วก็ทำให้ ประสิทธิภาพในการเทรดดียิ่งขึ้นนะครับ ดีกว่า ระบบที่ไม่ได้เอา Deep Learning เข้ามานะครับ โอเค ทีนี้วิธีการเทรดนะครับ ให้เราดูเป็น เปอร์เซ็นต์นะ เปอร์เซ็นต์ ก็คือ output ตรงนี้นะครับ เกิน เจ็ด เปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะ เจ็ดจุดห้า เนี่ยถือว่าโอเคแล้ว ตรงนี้ แปดสิบ ถือว่าโอเคแล้วนะครับ Layer A B C ตรงนี้เรา ไม่ต้องไปสนใจครับ สนใจแค่ตัวนี้นะครับ ค่าเฉลี่ยรวมตรงนี้เป็น แปดสิบสอง เนี่ยโอเค ตรงนี้ เจ็ดจุดห้าหก โอเคนะ ทีนี้วิธีการเทรดก็คือว่า ถ้าในเกินโซน แปดสิบสอง เนี่ย คือ โซนสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนี่ย ให้เรากด โซน sell นะครับ ถ้าต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ให้เรากดโซน buy แต่ตอนนี้เราเจอแล้วว่ามัน แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ให้เรากดโซน โซน sell นะ กดครั้งเดียวครับ พอเรากดเสร็จปุ๊บ ระบบก็จะเปิด ออเดอร์ให้อัตโนมัตินะ ส่วนในการปิดออเดอร์ตรงนี้เราตั้งไว้ที่ อันนี้ สาม เหรียญนะ อ่ะ เราตั้งแค่เหรียญเดียว หรือว่าเอาสัก ศูนย์จุดหก ก็ได้นะครับ คืออารมณ์ประมาณว่า ถ้ามันเสมอทุนมันก็จะปิดออเดอร์อัตโนมัติ คือกำไรนิดหน่อยประมาณนั้น ครับ เราก็เดี๋ยวดูสักระยะหนึ่ง พอมาถึงกำ- กำไรที่กำหนดนะ ปั๊บ มันก็จะปิดออเดอร์ให้ หรือว่าเราใจร้อนเราอาจจะกด close all หรือว่าเราตั้งกำไรที่เยอะกว่านี้ แล้วเราพอใจเราก็กด close close buy close sell ก็ได้ ถ้าเราจะเทสองทาง ครับ ตอนนี้ก็ติดลบประมาณ ศูนย์จุด ห้า ครับ รอสักระยะหนึ่ง ตอนนี้โอเคนะครับ ก็บวกมา ศูนย์จุดสี่ ละ โอเค เดี๋ยวรอสักนิดนึงมันก็จะปิดออโต้เอง นะครับ โอเค ระบบก็ปิดออเดอร์อัตโนมัติครับ ก็ประมาณนี้ เข้าตอน แปดสิบ นะครับ พอเลขมันลงมาปุ๊บ เหลือ หกสิบ กว่าเนี่ย ระบบก็ปิดออเดอร์อัตโนมัติแล้วนะครับ หรือว่ากำไรที่เราตั้งไว้ถึงตามเป้าปุ๊บ มันก็จะปิดให้ เดี๋ยวรอเลขสัก แปดสิบ เราก็เปิดเพิ่มอีกชุดหนึ่งนะครับ เป็นชุดใหม่ แล้วเราก็ตั้งออโต้ไว้ ถึงเวลามันก็จะปิด ก็เป็นอย่างเงี้ยไปเป็นเรื่อยๆครับ ตามรอบ ถ้าอันไหนที่มันยังไม่ได้จังหวะ เราก็ยังอย่าไปพึ่งกดนะครับ โอเค สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่อยากซื้อหนังสือสอนเขียน อี เอ หรือว่าสอบถามเกี่ยวกับระบบปรึกษา หรือว่าปรึกษาในการเขียน อี เอ ก็สอบถามเข้ามาทาง inbox ได้นะครับ แล้วก็รวมถึงในไลน์เช่นกัน โอเค สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ